แล้วตอนที่เขาใช้ปืนยิงเลยเหรอ แล้ว เราหนีทันหรือยังไง
วิ่งหนี
อนอม จอดก่อนอนอมสวัสดีเชื่อผมนะ เดี๋ยวผมอยู่กับอนอมเอง เรียกรถโรงพยาบาลก่อนพี่ พี่เรียกรถโรงพยาบาลก่อนเร็ว เร็วเร็วพี่ม็อบม็อบเร็วเร็วม็อบยิงตัวตายแล้วเร็ว
ขออนุญาตนะครูนะครูขออนุญาตถ่ายนะครับครูนะขออนุญาตนะครับ นี่ครับอาจารย์ผู้เสียหายนะครับที่ ผู้ก่อเหตุมาได้ยิงอาจารย์นะครับ
อันนี้ปอกหุ้ม
เนี่ย
โดนปูน
เนี่ย
โดนปูนใต้โต๊ะโดนปูนแล้วกระเด็นไปโน่น
อ๋อนี่ไงครับมาแล้ว ไม่ใช่ยิงนะครับ เดี๋ยวนะ ผมแล้วนะครับปอก
นี่ปอกไอ้หัวมัน
ครับ
หัวทะลุหัวชนนี่ครับ
นี่ไง
ตัวนี้ตัวหุ้มกระเด็นของนี่
ก็เขาโทรมา แล้วเขาถามว่า เขาอยากฟังคำตอบจากหนูว่าหนูจะกลับไปคืนดีกับเขาได้ไหมแล้วหนูก็เลยบอกว่าก็อยู่กับแบบพี่น้องไปแล้วกัน แล้วเขาก็บอกว่าไม่ให้โอกาสใช่ไหมหนูก็บอกว่า อยู่กับพี่น้องแล้วกัน
ครับ
แล้วก็วางหูพอหลังจากนั้นเขาก็ขับรถเข้ามา
แล้ว
เป็นเรื่อง
แล้วตอนที่เขาใช้ปืนยิงเลยเหรอ แล้ว เราหนีทันหรือยังไง
วิ่งหนี
วิ่งหนีแล้วในโรงเรียนมีใครอยู่ไหม
ก็ที่ห้องพอดีว่าอยู่ที่ห้องแล้วมีเพื่อนอีกคนนึง
ครับ
อนอม อนอม จอดก่อนอนอมสวัสดีเชื่อผมนะ เดี๋ยวผมอยู่กับอนอมเอง ใจเย็นนะอนอมนะ อนอมดับเครื่องเฮ้ยรถเดี๋ยวดับเครื่องก่อนจะแป๊บนึงอนอมดับอยู่เฉยๆครับอนอม เข้าซ้ายอนอมเข้าซ้ายครับอนอมอยู่กับผม ไป ไปไปไป อนอมใจเย็นนะครับอนอมนายกก็อยู่ตรงนี้แล้วไม่เป็นไรครับ อนอมใจเย็นนะครับอนอม ครับ ครับครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ